สวัสดีครับ อ่ะ ถือกล้อง ถือไมค์ อ่ะ ถือไมค์ อ่า เครื่องพ่นยานะครับ วันนี้มาดูโลโก้ Honda จี สองร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นรหัส ห้าจุดสอง ห้าจุดสอง นี้เป็นรหัสของเครื่องทองขาวนะครับ ตัวนี้ลูกค้าบอกนะครับ มีอาการตีกลับนะครับ สตาร์ทแข็งนะครับ อ่า ลูกค้าเอาไปซ่อมมานะครับ แล้วก็สตาร์ทไม่ไหวนะครับ ตัวนี้ทางเราได้วัดนะฮะระยะห่างของวาล์วนะครับ สังเกตดูซูมใกล้ๆนะ นะฮะ มันจะลอดได้นะฮะ เพราะปกตินะครับ ค่ามาตรฐานของมันนะครับ ถ้าเราสอด feeler gauge เข้าไปนะครับ มันจะต้องฝืดหน่อยนะครับ แต่ตัวนี้มันมันโล่งติดมือทั้งสองตัวนะครับ เดี๋ยวทางเราจะมาแก้นะครับ โดยการเชื่อมตีนวาล์วนะครับ แล้วก็ประกอบไป เดี๋ยวจะลองให้ลุงสตาร์ทดู เจ้าของเขาสตาร์ทดู ตัวนี้อาการอย่างที่บอกนะครับ มันสตาร์ทแล้วมันดีดตีกลับนะครับ เพราะสาเหตุเกิดจากเนี่ยฮะวาล์วห่างนะครับ รุ่นนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ามาตรฐานของมันนะครับ ค่ามาตรฐานของ ไอ ดี ไอ เสียของมันจะเป็นค่ามาตรฐานประมาณนี้นะครับ เราใช้ feeler gauge วัดเอานะครับ แต่ทฤษฎีกับปฏิบัติมันมักสวนทางกันนะครับ อ่า ผมจะตั้งระยะห่างของ ไอ ดี ไอ เสียนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หก มิลนะครับ ที่ผมใช้ตลอด เดี๋ยวมาดูกันครับว่าระยะนี้จะสตาร์ทติดง่ายไหมนะครับ ก็มาดูกันนะครับ จะไม่เดินผ่าน นิดเดียว ห่างไปนิดเดียว แล้วก็มาเจียแต่งนะครับ ให้ระยะ ให้ได้ระยะห่างของที่เราวัดเมื่อกี้ ติดเลย เจียแต่งนะครับ อ่าเราข้ามหาวัดนี้มันยังสอดไม่ได้ เพราะมันเป็นปมมันปม สอดได้แล้ว แล้วค่อยมาวัดระยะห่าง นะมันฝืดไปมันสอดไม่ได้เราก็เอามาเจีย อันนี้เจียหน้าสัมผัสนะครับ ทีละน้อยนะครับ แล้ว หลายๆรอบนะครับมันจะ ทีละน้อยครับ จนกว่าจะได้ระยะที่เราพอใจ นะฮะมันยังสอดไม่ได้เราก็เจียออกไปอีก นะครับเจียเรียบร้อยแล้วนะครับจะได้ประมาณนี้นะครับจะสอดเข้าไปตัวนี้ผมใส่ตัวล็อกวาล์วไปเรียบร้อยนะครับก็จะ ฝืดๆหน่อยนะครับให้มันฝืดหน่อย แต่สอดเข้าไปได้นะครับ นะทั้งสองตัว รวมทั้งบดวาล์วให้เรียบร้อย นะฝืดๆหน่อย ก็ขูดขม่าให้เรียบร้อย บดวาล์วให้เรียบร้อย วิธีการใส่คือ มันจะมีสปริงอยู่ด้านในนะครับ ตัวแป้นล็อกก็จะเป็นแบบนี้ วิธีการใส่แป้นล็อกยึดนะครับก็จะมีส่วนเว้าตรงนี้นะครับ เราจะใส่สปริงเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ส่วนเว้าตัวนี้มันจะ มาร์กไว้แบบนี้นะครับ แบบครึ่งเสี้ยววงกลมแบบนี้ เราเอาตัวที่เป็น รูใหญ่ๆสอดเข้าไปนะครับแล้วดันแบบนี้มันจะล็อก นะครับ เหมือนตัวนี้นะครับมันจะอยู่ด้านในมันจะใส่ยากหน่อย ที่การใส่นะครับมันจะสอดอยู่ด้านในนะครับตัวแป้นล็อกก็ตัว mark ที่มันเป็นครึ่งวงกลมเราจะเอาไว้อยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็สอดเข้าไป เห็นไหมครับ ช้าๆนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็เอาวาล์วนะครับสอดเข้าไป นะครับ สอดเข้าไป แล้วใช้ไขควงแบนนะครับ ให้มันตกลงล็อกแบบนี้ แล้วดึง ดึงออกถอยห่าง นะครับ แล้วก็ขยับ นะฮะ ล็อกแบบนี้นะครับก็จะล็อกไปแล้ว แบบนี้รับรองไม่มีหลุดนะครับจังหวะนี้เขาเรียกว่าจังหวะอัดสุดนะครับ ถ้าอีกจังหวะหนึ่งนะครับอ่าก็จะสอด แบบนี้นะครับรับรองนะครับถ้าทำแบบนี้สตาร์ท เดี๋ยวมาลองดู เรียบร้อยแล้วนะครับ คืนแบบเดิมนะครับตัวนี้พร้อมจบให้นะครับ วาล์วยันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะสตาร์ทง่ายไหม นะครับชิวๆเลยนะครับ ก็ไม่ต้องรอจังหวะนะครับ ตัวนี้เป็นคาบูเทียมนะครับมันต้องดึง โช้คไว้ครึ่งหนึ่งนะครับ จะดึงไว้ตำแหน่งนี้นะครับเครื่องมันจะเดินเบาไม่กระพือนะครับถ้าคาบูเทียมนะครับถ้าเป็นคาบูแท้ มันจะเราจะตั้งไว้ได้ดีกว่านี้ ตัวนี้นะครับหัวเทียนน่าจะชิดนะครับ เดี๋ยวมาดูหัวเทียน ท็อป มันชิดเกินไปนะครับ มันทำให้เร่งแล้ว เดี๋ยวเราจะง้างออกนะครับเดี๋ยวมาลองดูเสียงใหม่ จะมาฟังเสียงรอบสูงนะครับ เมื่อกี้เราง้างเขี้ยวหัวเทียนออกนะครับ นะครับเดินเบาได้ดีนะครับไม่มีกระพือนะครับ เดี๋ยวจะตั้งรอบให้สูงอีก นิดนึง ถ้าสูงเกินไปเราก็ผ่อนได้นะครับ จบเดี๋ยวจะลองให้เจ้าของสตาร์ทดูนะครับลุงลองสตาร์ทดู <laughs> ลุงก็แก่เกิน นะครับ อายุเท่าไหร่นะลุงอายุเท่าไหร่นะ
หกแปด
หกสิบแปด
หกสิบแปดนั่นแหละ
นะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับลุง แข็งข้อมือหน่อยแล้วสตาร์ทนะลุง นะ นะครับ ลองสตาร์ทอีกที แข็งแข็งหน่อย แข็งปึ๊กสตาร์ทเลยนะครับสตาร์ทติดง่ายนะครับ อ่าพร้อมจบให้นะครับตามนี้นะครับ ครับอยากบอกนะครับคุณจะเป็นช่างนะครับไม่ว่าจะช่างเก่งขนาดไหนนะครับถ้าคุณไม่มีมาตรฐาน คุณซ่อมได้นะครับแต่คุณไม่มี แบบ นะฮะ มาตรฐานการตั้งวาล์วเนี่ยคุณไม่รู้นะครับ คุณไม่สามารถจะทำได้คุณจะประกอบเก่ง คุณจะถอดได้นะครับแต่ คุณไม่รู้ค่า ไอเสียที่เราจะตั้งออกมาค่ามาตรฐานระยะห่างนะครับเท่าไหร่นะครับคุณก็ไม่มีความหมายที่จะ ใช้ จะเป็นช่างนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ การซ่อมแต่ละครั้งนะครับต้องมี ค่ามาตรฐานอ้างอิงนะครับ ฝากไว้ด้วยครับตู่เชียงใหม่ครับสวัสดีครับ ลองสตาร์ท ลองสตาร์ทใหม่ นะฮะ ปิด ลองสตาร์ทอีกที ปิดเลย อ่าลองสตาร์ทอีก อีกครั้งสุดท้ายละ ตามนี้นะครับวิธีการตั้งวาล์วนะครับ เครื่อง อเนกประสงค์นะครับ Honda จี สองร้อย นะครับ